โอเค เดี๋ยวทดสอบEKOL นะครับ EKOL VIPER นะครับ ตัวนี้นะขนาดความยาวลำกล้อง 2 นิ้วให้เพื่อนๆดูนะครับไอ้ 2.5 นิ้ว ให้เพื่อนๆดูครับด้วยลูกโอกุซานนะครับ600 บาร์นะครับ product ใหม่ของโอกุซานเขานะครับ ว่าเสียงมันจะเป็นยังไงนะครับโอเคสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจลูก blank gun เพื่อนๆ ตอนนี้ ถ้าอยากจะเอาไปยิงปีใหม่ผมแนะนำให้สั่งตั้งแต่ตอนนี้นะครับผมเคยบอกตั้งแต่ต้นปีแล้วว่าถ้าอยากได้ลูกเอาไว้ยิงปีใหม่ สั่งเก็บไว้ตั้งแต่ตอนนี้เพราะลูกเริ่มนะครับเริ่มขาดตลาดแล้วนั่นเองนะครับตอนนี้นะก็ EKOL ครับนี่สวยๆเลยอยู่ในมือผมนะครับ ผมจะยิงซิงเกิลให้เพื่อนๆรับชม1นัดนะครับแล้วที่เหลือผมจะ double เลยนะครับ เพื่อนๆร้าน HUDCHEW Airsoft Gun ครับ blank gun นะครับสิ่งเทียมอาวุธปืนผู้ซื้ออายุ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป หลายคนถามว่าพี่ไม่ค่อยลงคลิปเลย ผมลงคลิปนะครับคลิปผมลงอยู่ใน วิดีโอคลิปสั้นเพื่อนๆต้องไปดูคลิปสั้นนะครับผมจะไม่ได้ลงคลิปยาวเพราะว่าผมขี้เกียจตัด <laughs> เลยลงคลิปสั้นครับแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวเอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่าเพราะว่าเพื่อนๆก็รู้ไม้รู้มืออยู่แล้วนะครับก็ รีวิวมันรีวิวจะทุกสินค้าแล้วอะมันไม่จำเป็นต้องรีวิวอะไรซ้ำแซะแล้วอะจริงปะ เพื่อนๆก็ดูคลิปเก่าได้นั่นเองครับตัวคลิปเก่ากับตัวใหม่มันก็ตัวเดียวกันนะเพื่อนๆประมาณนั้น EKOL VIPER ครับขนาดความยาวลำกล้อง 2 นิ้ว ผมพามาอยู่กลางทุ่งครับตอนนี้น้ำจะท่วมบ้านแล้วนะน้ำจะท่วมบ้านแล้วไม่ไหวเลยนะครับอันนี้ก็ออกมาให้เพื่อนๆดูนะครับก็ปัจจุบันเรามีแค่2สีครับนะมีแค่2สีก็คือสีเงินด้านนะครับกับเงินเงานะครับ เงินด้านก็ลูกโม่ตา Smith & Wesson ก็หล่อๆแบบนี้ตอนนี้เวลาเที่ยง แล้วแบบแดดมันตรงหัวผมแบบหน้าผมจะเป็นฝ้าเลยเด้อเพื่อนๆตอนนี้ <laughs> โอ้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตหยิบมาให้ดูสักตัวหนึ่งเอามาเป็นพระเอกครับนี่ตัวนี้ สำหรับEKOL นะครับลูกโม่ EKOL สีเงินเงานะครับ หล่อๆแบบนี้เลยครับเพื่อนๆบรรจุ6นัดนะเพื่อนนะลูกโม่บรรจุ6นัดนะครับ โม่ก็สวยงามหมุนได้นั่นเองนะครับหมุนได้ครับประมาณนั้น ระบบก็ระบบปืนเลยครับซิงเกิลนะครับก็คือง้างนกยิงเวลาง้างนกยิงอะไกมันจะเบาแตะ ปึ๊บเดียวนะครับลั่นเลยแล้วก็ double action ก็เหนี่ยวไกเล่นแต่ ในกรณีที่ไม่มีลูกเพื่อนๆไม่ใช่ว่าซื้อปืนไปโหกูไปนอนแบบนอนสับไกเล่นอย่างนี้ไม่เอาเพื่อนๆไม่ทำนะ เหนี่ยวไกเฉพาะเวลาที่เราจะยิงเท่านั้นนะครับไม่ควรเอาไปเหนี่ยวไกเล่นเหมือนปืนของเล่นเด็กอะไรแบบนี้นะครับ blank gun ผู้ซื้ออายุ 20 ปีครับนะสินค้าจดแจ้งนะครับใช้บัตรประจำตัวประชาชนนะครับให้มันเรียบร้อยนะครับสำหรับ blank gun นั่นเองนะครับก็ หลายคนถามว่า ทำไมมีของน้อยจังเลยที่ร้านก็เราปัจจุบันเราไม่มีโควต้านำเข้าเหลือแล้วเพื่อนๆ blank gun คือหมดแล้วหมดเลยนั่นเองนะครับขายแค่หมดหมดแล้วก็ไปทำอย่างอื่นนะครับก็ แต่ว่าจะไปเปิดร้านนวดแล้วกัน <laughs> ก็ประมาณนั้นนะครับโอเคชอบถูกใจก็ทักทายมาที่ร้านครับ @hcbbgun นะครับไลน์ร้านเรา @hcbbgun นั่นเองนะครับก็ประมาณนั้นสำหรับลูกโม่ EKOL VIPER นั่นเองนะครับผม